เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ็กไม่ต้องผ่อนเอ็กไม่ต้องผ่อน
สีส้มไปเลย
โอ้โห ตอนนี้
แค่ไหนครับเพราะอนุชาก็ไม่ลดละความพยายามอนุชาเข้าสู่ด่านที่สองซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยว
เอา เอา สวยเอ็กสวย เอ็กสวย
จะยังไงในแต่ละจุดครับตอนนี้เริ่มทยอยเดิน
สวัสดีนะครับผมอยู่กับพี่สันนะครับ คนโคกรถไถทองคำนะครับอ่าวันนี้ผมก็มา
สู่เข้าสนามนะครับไม่ว่าจะเป็นกรรมการแต่ละจุด
ร่วมแข่งขันด้วยนะครับท่านผู้ชมแทรกเตอร์นะครับที่ตะพานหินพิจิตรนะครับท่านผู้ชม
เขาจะมีกรรมการนะครับพี่น้อง ถ้ายกธงแดงเนี่ยเป็นไงฟาวสิใช่ถ้ายกธงเขียวนะคุณได้นับเต็มเต็มคะแนนถ้าเกิดยกธงเขียวแสดงว่าผ่านใช่นะฮะแต่ถ้ายกธงแดงเนี่ยแสดงว่าท่านฟาวฟาวและ
วันนี้จะลงแข่งในรุ่น รู้สึกว่าจะเป็นรุ่น ใหญ่ใหญ่มานิดนึงนะครับเป็นเอ็ม หกสองนะครับสี่ศูนย์ ก็ เดี๋ยวรู้กันนะครับว่า
บวกไปอีกเท่าไหร่วันนี้สามหรือเท่าไหร่ผมจำไม่ได้สามหรือห้าเออ
ผมจะเป็นยังไงนะวันนี้แต่ว่าทำใจมาแล้วแหละ <laughs> มาเดี๋ยวพาไปดู
เนี่ยต้องถามพี่สมปองใช่อยู่ตรงนู้นแล้ววันนี้อยู่ไกลด้วย
ดูบรรยากาศงานนะครับท่านผู้ชม
ชาติพี่สมปองพี่ทัศน์
โอ้รถท่อไม่ลั่นนะ
ขณะนี้คณะกรรมการก็
รถเดิมๆนะครับ
เริ่มประจำที่กันแล้วพี่น้องจะสังเกตได้จากธงที่มือนะครับอย่างที่น้องรุ่นพัชรพลได้บอกว่า
รถเดิมๆนะครับ
ถ้าคณะกรรมการเขายกธงแดงแสดงว่าท่านเป็นฟาวแต่ถ้ายกธงเขียวแสดงว่าผ่านไปสู่ด่านต่อไปใช่
โอ้ ผู้เข้าแข่งขันก็เยอะมากนะครับ
เป็นแบบนั้นนะฮะ แหมแล้ววันนี้
มีถ้วยด้วยนะ
ตารางการแข่งขันวิชาทำอยู่ฝั่งตรงนู้นใช่ไหม
นี่คือชมหน้าผู้เข้าแข่งขัน
ใช่ไหมลูกพี่
โอ้เยอะสงสัยจะเสร็จป้าป๋าประสบการณ์เยอะ
อยู่ฝั่งตรงนู้น
สว
สาธิต
<laughs> หนุ่มๆเอาไว้ทีหลัง
แล้วจะดูจุดสตาร์ทที่ธงลายสก๊อตใช่ไหมเขาเรียกเนี่ยพี่ฮัทใช่หรือว่าตาหมักลุกเนี่ยธงหมักลุกใช่
นี่นะครับ อืม มีนี่ด้วยนะ
ดูที่ธงขาวดำ
มีถ้วยนะครับก็
อันนี้เขาจะเช็คในสนาม
คัดเอาผู้ชนะนะครับ
นะจุดนู้นพร้อมไหมถ้าเกิดพร้อมยกธง
ที่หนึ่งเดี๋ยวจะไป
นะครับถ้าพร้อมเขาจะให้ยกธงครับ
จะไปแข่งขันต่อที่คูโบต้าฟาร์มนะครับที่ชลบุรีนะครับ
พร้อมแล้วในสนามนักกีฬาพร้อมไหม
เพื่อที่ว่าจะไปชิงถ้วยพระอ่าชิงถ้วยพระราชทานนะครับท่านผู้ชม
แล้ววันนี้คูโบต้าตัวใหญ่ซะด้วย
จากสมเด็จพระเทพนะครับ
ส่วนใครเอารถ
คู่แรกได้ไปชมสาย
ยามาฮ่ามา ทางนี้
สายได้เปิดซิงเลย
เออเป็นไงครับวันนี้โปรโมชั่นจากยามาฮ่าซันทอครับขอบคุณครับ
ไป ว้า อารับตัดได้
รู้นี้ขี่มอเตอร์ไซค์มาจากบ้านก็ดีอยู่แล้วน้ำมันเครื่องดังด้วยวันนี้ เอาพร้อมแล้วคู่แรกครับ
แข่งครับ อะไร
วันนี้อยู่ตรงไหนเอ่ย
<laughs> ว้า อันนี้คือแข่งกับเวลานะครับท่านผู้ชม วู้
แรกครับแม่
วู้
กระโดดหน้ากระโดดหลังออกกันมานะครับทั้งคู่จากจุดสตาร์ทครับดูซิว่าระหว่างวังศิริวังศิริกับวิทยาวังศิริกับวิทยาครับวังศิริจะว่ายังไงวิทยาวัง้ศิริวังศิริกับวิทยาเอาละครับผลหลักแรกผลหลักแรกคนละสองร้อยสูงธงกรรมการให้ดีนะครับทางกรรมการยกธงเมื่อไหร่ถ้าเกิดธงเขียวผ่านงานต่อไปถ้าธงแดงฟาวแน่นอนเอาละครับหมุนคนละทีสองทีเอาไว้อย่าสามทีละสามทีมันจะเสียเวลาในสว่าฐานนี้ดูซิว่าเอาละครับว่าคันสีส้มจะเป็นวันสิริหรือเปล่าแต่ไม่แน่ใจจะผิดพลาดต้องขออภัยด้วยส่วนวิทยาวิทยาอยู่และคันสีส้มต่างคนต่างหมุนต่างคนต่างขี่คูโบต้าทองด้วยคูต้าพันแข่งกันไว้อย่างนี้หัวรถหัวรถเสมอเสมอกันมาต่างคนต่างเลี้ยวทางต่อไปทางต่อไปลองบอกขับขี่ขับขี่ใครจะมีใครจะมีดีกว่ากันเอาละไว้เพลงนี้ถ้าอย่างนี้ทองสีขาววันนี้วิทยาวิศราเหมือนเลือดลำวันนี้ตามทันหรือไม่ทัน
วู้ โอ้ ตัวโคตรโดดอะท่านผู้ชม โอ อันนี้วิทยา เอา เอา เฮ้ยสายเหยียบเสาไปแล้ว โอ้วิทยา ไป ไป โอ้สายเหยียบเสาล้มไปเสาหนึ่งนะครับ เอ้ย โอ้
ทันไม่ทันไม่รู้ดูดันนี่เลยครับซิกแซกครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
ไอ โอ้ตรงนี้มือไวหน่อยนะครับ
ซิกแซกเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาถ้าเกิดเหยียบกลวยสวยแน่นอนถ้าเหยียบกลวยสวยแน่นอนครับผ่านแล้วกรรมการยกของเขียวเลี้ยวออกไปตามต่อไปนี่คือระบบ
โอ้โห ยอดอะ เฮ้ยตรงนี้ตำเสา
ซัดเทิร์นเดินหน้าถอยหลังนี่คือระบบสุดยอดของคูโบต้าผันแก่งดูซิแก่งขนาดไหนเดินหน้าถอยหลังระบบการขับเคลื่อนสุดยอดจริงๆสมรรถนะการขับขี่นี่คือคูโบต้าครับเดินหน้าถอยหลังไปหนึ่งช่องซัดเทิร์นเดินหน้าถอยหลัง
บึ้ม สาย
เดี๋ยวจะไปตามต่อไปใครจะเข้าเส้นชัยต่อไป
โอ้สายถึงนู่นแล้วนะครับ แต่ว่าสายตามเสาไปแล้ว
สุดท้ายแต่เข้าเส้นชัยมีเวลาเยอะไปเต็มที่พี่ก็ต้อง
เหยียบเสา เขาบวกไปห้าวิ
แล้วมีการทาง
โอ้ยสูสีป่ะ
วันต่อไปแต่คนต่างเรื่องวันนี้วันนี้วิทยาวันนี้วิทยา
เฮ้ย โอ้สาย อันนี้เดียวอ่ะ
เรียบร้อยครับทั้งสองเดี๋ยวดูครับใครทำเวลาได้ดีกว่ากันครับ
โอ้โหเรียบร้อยมันมากท่านผู้ชมโอรส แข็งแกร่งมากอ่ะตอนโดดตรงนี้โคตรน่ากลัวเลย
โอ้โห
โอ้ไม่น่าเชื่อนะครับท่านผู้ชม
เจ้าป่า
บักเอ็กเข้าสู่ รอบชิงรางวัลที่หนึ่งนะครับ ไอ้นึกถึงหน้าเมียเขาไว้ <laughs> โอ้โคกกระสายโคกไปก่อน
วันนี้อายุ
สายตามมาทีหลังนะครับ
พร้อมแล้ว
โอ้โหสุดยอดมันมาก เอ็กมาได้ไงวะมามืด
พี่ชายผมมิสเตอร์หมึกเจ้าของเครื่องเสียง
มาเลย เจอกับป๋าครับเจ้าของพื้นที่เลยนะ โอ้โห ไปเอ็กเอาเอา
ชิงชนะเลิศสมกับที่รอกันมาตั้งแต่ช่วงเช้าครับประมาณลุงไพฑูรย์ลุงไพฑูรย์
โดด เอา เอา เฮ้ย เฮ้ยนำแล้วเว้ย
อนุชาอนุชาอยู่ฝั่งสีขาวไพฑูรย์สีส้มเอาลูก
นำแล้ว เอาเลย เฮ้ยนำมาอ่าประมาณ
ชิงชนะเลิศดูซิว่าลุงไพฑูรย์จะทำได้ไม่ได้
หนึ่งศอกนะครับ เอาเลยเอ็ก
ลุงไพฑูรย์จะเอาชนะได้
เอ้ย
หรือไม่ได้
เอ้ย
ได้ไม่ได้ดูการเข้าฐานเอาแล้วครับสำหรับไพฑูรย์ลุงไพฑูรย์
เอ้ย เอ้ย ชนะก็ได้ห้าพันนะครับท่านผู้ชม
อนุชาสอนจันทร์อยู่ครับสีขาวต่างคนต่างวนไม่มีการตามไม่มีการแตะด้วยวนฐานที่สองวนฐานที่สองไพฑูรย์ไพฑูรย์ลุงไพฑูรย์กองเชียร์
แล้วก็ได้ไปคูโบต้าฟาร์มด้วยนะครับ ไปชิงแชมป์ประเทศไทยนะครับ เอ้ย เอ้ย
แม่บ้านกองเชียร์แม่บ้านเชียร์ไม่ไหวแล้วว่าเชียร์ลุงไพฑูรย์เอาแล้วลุงไพฑูรย์ลุงไพฑูรย์สู้ไม่สู้ลุงไพฑูรย์สู้ไม่สู้ถ้าไม่สู้ก็ไม่มีผู้ชนะ
เอา เอ็กไป เฮ้ย เอ็กไป เฮ้ยเอ็กนำอยู่หน่อยนึงนะครับ
ลุ้นเลยเห็นกองเชียร์แล้วมึงดูนี่นี่รายการคูโบต้าพันแข่งหรือว่ารายการปลดหนี้วะเนี่ยนึกถึงรายการปลดหนี้เล้ยกองเชียร์แต่วันนี้เป็นคูโบต้าพันแก่งครับคูโบต้าพันแก่งแรงสนการลุงไพฑูรย์กระโจนเข้าไปลุงไพฑูรย์กระโจนเข้าไปก่อนดูซิว่าอนุชาอนุชาจะพลาดท่าเสียทีให้ความเก่าของลุงไพฑูรย์หรือไม่
เอ้ย โอ เออลื่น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  มาเลยมาเลยเอ็ก มาเลยมาเลย
ครับดูที่ว่าฐานที่ ซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายคู่นี้ก็ไม่ธรรมดาอนุชา
มาเลยวัดกันตรงนี้แหละ
อนุชาสองกันดีกีดีกีก็ไม่ธรรมดา
เหยียบเบรก โอเคไปเลย
ไม่เคยเจอหลายๆสนามแต่ดูที่ว่าลุงไพฑูรย์ลุงไพฑูรย์ก็ดีกดคันเร่งกดคันเร่งเหยียบคันเร่งเหยียบไปไปไม่
มาเลย
ไป
โอเคไป โอ้โห สุดยอดเอ็กมันสู้ๆนะ มันไม่ได้กินเกลือนะเดือนนี้
ใครแซงใครลุงไพฑูรย์ว่ายังไงครับจังหวะนี้ลุงไพฑูรย์จะทำได้หรือไม่ได้เพราะว่าลุงไพฑูรย์ได้อนุเคราะห์
ไปไป ไป ไปเดี๋ยวเอาเวลาไปชนกันอีกนะครับท่านผู้ชม
และลุงไพฑูรย์ก็ยังขับเองไม่ไหวแล้วลุงไพฑูรย์
เฮ้ยเฮ้ยนำแล้วสามวิ
อนุชาไพฑูรย์
เฮ้ยเฮ้ย
ไพฑูรย์อนุชาไพฑูรย์อนุชา
เอ้ยหนึ่งสองสามสี่วิประมาณสามวินะเอ็ก
นิดเดียวครับแสดงว่าเจ้าป่าพริกยังไม่ตื่นครับ
โอ้
เดี๋ยวมาดูเที่ยวครับเที่ยว
โหโหสุดยอด
คุณลุงไพฑูรย์เลยยังไม่แรงครับแม่
สลับรถเลยครับ
<laughs>
ใครอยากได้ที่หนึ่งบนครับต้องบน
เดี๋ยวต้องสลับคนละคันไปเดี๋ยวไปฝั่งนู้น นะครับสลับลูกแต่ว่าลูกนี่จะเสียเปรียบหน่อยนะ ประมาณหนึ่งวิ ไปเร็ว เร็ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ็กไม่ต้องผ่อนเอ็กไม่ต้องผ่อน
ฝั่งสีส้มเอาเลยเว้ยเที่ยวนี้ลุงไพฑูรย์ทำท่ามาดีกว่าเว้ยลุงไพฑูรย์ทำท่ามาดีกว่าดูสิว่าลุงไพฑูรย์จะดีตลอดปลอดภัยหรือไม่ลุงไพฑูรย์จะทำได้ดีตลอดปลอดภัยหรือไม่คุณไพฑูรย์จะทำได้ดีตลอด
โอ้โห ตอนนี้เอ็ก มาเลยมาเลยมาเลยตอนนี้เอ็กตามอยู่นะครับ ตามอยู่ประมาณหนึ่งวิ
ไม่ได้ไม่รู้ดูตอนต่อไปเอาแล้วครับเที่ยวสุดท้ายก่อนเส
ไป
ปังลาอย่าตาไม่รู้ว่าก่อนจะลา
ไป
ก่อนจะลาเอาไว้ถ้าอย่างนี้ถ้าอย่างนี้ลุงไพฑูรย์ลุงไพฑูรย์จะดีลุงไพฑูรย์ต่างคน
ไป เฮ้ย
ต่างคนต่างมองหน้าใครไม่รู้ใครเป็นใครต่างคนต่างมองเอาไว้วนฐานที่สองวนได้วนได้จะมีอะไรเกิดขึ้นตรง
โอเค โอเคโอ้ยมันเขียวนิดเดียวอ่ะ
ผมเกี่ยวก็ต้องคู่ดูที่ว่าอนุชาอนุชาสองกันต่างคนต่างบินต่างคนต่างเกี่ยวเล่นดูซิว่าใครจะชนะใคร
ไอ้ บุ้ม เฮ้ยเอ็ก
ใครจะชนะใครไม่รู้ครับแต่ตอนนี้ดูซิว่ากำลังใจ
เอ็กมาก่อนเว้ย เอา
ของลุงไพฑูรย์จะเยอะแค่ไหนกำลังใจของคุณไพฑูรย์จะเยอะแค่ไหนครับเพราะอนุชาก็ไม่ลดละความพยายามอนุชาเข้าสู่ด่านที่สองแล้วซ้ายแล้วขวาแล้วขวาแล้วซ้ายแล้วซ้ายแล้วขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้าย
เอ็กสู้ๆไว้ เอา เอา สวยเอ็กสวย เอ็กสวย
อนุชากับไพฑูรย์ใคร
มาเลยมาเลย โอ้
ใคร
ตอนนี้เอ็กนำอยู่นะครับท่านผู้ชม ชนเบรกถอย เอาเอาไปไป
เดินหน้าเดินหน้า
ไป ชนถอยไปเร็วเร็ว เร็ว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 
ระยะสุด
โอ้โห สูสีสูสีแต่ว่าเอ็กมันมีตุนมาสามวินะครับท่านผู้ชม เอ้ย เอ้ยเอ้ย เร็ว เฮ้ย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 อย่างนี้เอ็กสูสี เพราะว่าเอ็กมันมีตุนประมาณสามวินะครับท่านผู้ชม
อนุชา
เดี๋ยวฟังกรรมการ
เป็นยังไงพี่น้องครับ
อืม
เสียงประตูให้กับ
เพราะว่ามันมีฝั่ง
ทางทองได้แล้ว
โอ้โหสุดยอด ฝากฝาก
ยังยัง
อ๋อ
กรรมการ
ที่สี่พี่อัศนี
ฝากชื่อ อ่าที่สี่อัศนี
นะครับ ที่สามพี่สรันพงศ์
ครับผม
ที่สองพี่ไพฑูรย์
และที่หนึ่งแชมเปี้ยนของเราคือ
อ๋อ
พี่อนุชา
เออเออเอ็กแน่นอนนะวะ
ก็รับตั๋วไปอย่างเดียว
ไปไหนไปบึงสีไฟ
ครับ
ตาฟาร์มชลบุรี
แชมป์เราไปเจอที่ชลบุรี
อ่า
เนี่ย
วันที่สิบแปด
โดนหักค่าหัวคิวอีก
อ่าเจอกันนะเดี๋ยวนะสิบเจ็ดนะครับ
สิบเจ็ดสิบแปดเจอกันนะครับที่คูโบต้าฟาร์มชลบุรี
ได้ห้าพันนะครับท่านผู้ชมได้ถ้วยด้วย
ไปชิงแชมป์ประเทศไทยที่นู่นเลยนะครับ
นี่นะครับได้ถ้วยใหญ่เลยนะครับ
ได้ตัวแทนอ่ะ
โอ้โห เราแบ่งค่าหัวคิวอีก
ห้าที่นี่เหรอห้าพัน
ห้าพันเหรอ
สองสามพัน
ที่สาม
สอง
แล้วที่หนึ่งต้องมีค่าหัวคิวคนอื่น
พันครับผม
ที่ชลบุรีเงินรางวัลเท่าไหร่พี่
ห้าหมื่น
ห้าหมื่น
ใช่รางวัลที่ห้นึ่งห้าหมื่นแล้วก็งบพัฒนาชุมชนอีกสามหมื่น
โอ โห
หมื่นที่หนึ่งนะ
คือพัฒนาชุมชนเนี่ยคือพัฒนาชุมชนที่อยู่ปัจจุบันเหรอ
อ่าที่เราอยู่ปัจจุบันหมู่บ้านเราครับอ่า
เอ็ก ถ้าได้เอ็กอยู่พิจิตรอยู่บ้านพี่ต้องพัฒนาบ้านพี่นะถ้าเกิดได้แปดหมื่นอ่ะเออ
ใช่ใช่ อ่า แล้วก็ถ้วยรางวัลสมเด็จพระเทพ
โอ้ โอ้เดี๋ยวเอ็กเอาถ้วยประเทศไป
ซ้อมซ้อมกลับไปแปลงนาสร้าง คอนโดซ้อมเลย
โอ้สุดยอดเงินรางวัลแปดหมื่นบาทนะครับท่านผู้ชมสุดยอด
ชลบุรีอ่ะ ก็แบ่งให้พี่สันหมื่นหนึ่งพี่เองหมื่นหนึ่งนะ
อืม อันนี้ที่รู้ว่าแบกกระสายโคกคนละพันน่ะ เบรกมารับถ้วยนะครับนี่ ห้าพันเลยนะครับ
ขอขอเรียนเชิญนะคะ นักแข่งทุกท่านนะคะ
สุดยอด
ทั้งโดรนและแทรกเตอร์นะคะ ถ่ายรูปรวมหน่อยค่ะ